โอเคครับ ซื้อเครื่องตัดหญ้ามาใหม่นะครับ มันก็จะ บางรุ่นก็อาจจะมีสายน้ำมันแตกง่ายนะครับ นี่ครับ ซื้อมาได้ประมาณ 3 เดือน สายน้ำมัน รั่วแตกนะครับ ก็จะมาทำการเปลี่ยน นะครับ ก็ทำการดึงสายน้ำมันเก่าออก โอเคครับ แล้วก็ ไปซื้อ สายน้ำมันใหม่นะครับ อันนี้ ค่อนข้างหนาเลยนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 45-50 บาทนะครับ ตามร้าน อุปกรณ์การเกษตรทั่วไปนะครับ ทีนี้ลองใส่ดู ครับ โอเคครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ ที่ร้านเขาบอกว่าไม่ต้องใส่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ไม่ต้องใส่แหวนนี้เข้าไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ทางร้านเขาบอกมานะครับนี่ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ แล้วมาลองสตาร์ทดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ เมื่อประกอบเรียบร้อยเราก็จะใส่ น้ำมันนะครับ ลองทดสอบดูนะครับว่ามันรั่วหรือเปล่า ครับเป็นน้ำมัน ผสมด้วยน้ำมัน 2T นะครับ ลองกดนะครับ ขอให้ไม่รั่วนะครับ โอเค มันจะใช้ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองโยกเครื่องดู ก็คือ ไม่มีรอยรั่วนะครับ โอเคครับ จากการตรวจสอบนะครับ ให้กล้องมาดูใกล้ๆนะครับ ว่าตรงสายน้ำมันนะครับ หรือว่าตรงพื้นไม่มีรอยรั่วของน้ำมันนะครับ ก็กลับมาใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เปิดยังไง แสดงว่ากลับมาใช้ได้ปกตินะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ